ดีครั
พวกเจ้าพวกเจ้าหัวน้อย
บ พี่ลำไทยมาถ่ายรูปก่อนเร็ว
หัว
มาถ่ายรูปก่อน เอาหัวเออ โอเค
เอาไปซื้อส้มตำก่อน
ส้มตำร้านไหน
ว่าซ้ำเนี่ย
เดี๋ยวจะพูดอุ้ยอยากกินอันนี้เลย
ก็หน่อย
ข้าวโพดนี่ไหม อันนี้สองครับพี่
เอาละ ขอได้ลงสู่ตอนกันแล้ว
คอยมากินมากินตัว
เพื่อพี่น้องทุกคนได้รู้จัก
เอาอันนึงค่ะ
ใช่ก็คือยักษ์กายามา
จักบาทครับ
ซึ่งเป็นอสูรผู้ยิ่งใหญ่เมืองไก่จัก
จ่ายให้แล้วจ่ายให้แล้ว
เงินเศร้าด้วยค่ะ
กายมาตามพญายักษ์ผู้อยู่คงกระพันใด
มานี่มานี่ อะไร
มีวิชามาไว้ที่โตนั่นคือว่า
อะไรพี่ลำไทย
ของมีคมทั่วลาผลมา
ลืมเอาตังค์สดมา
มาดูซินี่มีกี่บาทเราจับดู
ขากับบ่ตายเว้ย
นี่ก็อุ้ยร้านนี้น่าน่าอร่อยน่าอร่อย
ว่าว่า ว่าจังได
อุ้ยสูมัน
ตำ
ฟังแน่ว่าเจ้าข้า
มันสิพ่อมาละสู
ตำป่าตำป่าทำไมไม่พอก็ผีด
ว่านี่ก็จะมีมีโกนมากมือกันไหลอยูกาขาอยู่เสด็จ
เออ นี่ธนาคารปิด
หกสิบไม่ใช่หรอ
เท่าไหร่ครับแม่
มันบ่ตายมันเลียดออก
หกสิบบาท <laughs> เหลือยี่สิบบาทโอ้โอ้นี่ไง
อย่าเบา
เอาไปใจไปใจ
แบงค์ห้าสิบมีอยู่ แบงค์ห้าสิบมีอยู่ เออ
เอาแบ่งห้าสิบไปใจกับเรือน
เมื่อนี้พวกเจ้าทุกตน จับมนุษย์กันกินหรือยังวะ
เอาไปแล้วหัวจะซื้อมา
บ่แม่นมันบ่ได้
เอาตำอะไร
เก็บคลิปจักเทื่อ
ตำป่า
บ่ท่านได้กิน
สั่งพี่สั่งแม่แกไว้แล้วค่อยมาเอา
ก็ต้องกินคนที่ ยักษ์มันต้องกินคนกินเสือกินสัตว์
โอ้ย
ไป ไป
อุ้ยเราไม่หล่อจังวะ
ไม่ได้เอาตังค์มาด้วยลืม
ขี่มันไม่ต้องกิน
เอาก็ใส่
พี่เอมี่มาใหม่หน่อย
เอาไปให้บักนี่กิน
เมื่อเร็วเถอะ
มันบ่เห็นหน้าพี่โลก
เมื่อนี้
พี่เริ่มใจก็ไม่เอาหน้าเข้ามาเนาะ
เราได้ยินข่าวได้รับข่าวจากหลานไส้ของเรา ว่าเหมือนมาเยี่ยมมายามลุง
โอเค ถ่ายไปคอยคอยถ่ายแล้วลูกคอยขึ้นหนักใจอยู่ดิแต่จะเอารูปไปขึ้นหน้าปก
หลานพระราชไปเห็นหน้าหลานเก่าบ่
โอ้ยก็เป๊ะทุกรูปเป็นลาขอบคุณโลก
รอพ่อเสือพ่อองค์ ลุงมันรอก่อน
อุ้ยไม่เอามาเอามาสักร้อยหน่อยเร็วๆไม่ได้เอาขึ้นมาทำ
ให้พวกเจ้าทุกๆคน ไปเตรียมเราสั้นดีไว้
ลืมธนาคารปิด
เหล่าสันดีต้องซี่ซิมีกี่ได้ไหมครับพระองค์
เอาเจโพดมาซื้อหยัง
ปีเก่ามากเลย
มาซื้อหมูปิ้งให้คุณนายคุณคุณโอมเหรอ
จับสร้างจับ
โอ้
นี่หมูปิ้ง
สร้างจับ
คุณหนูบอก
ให้ผู้ใด ให้คุณโอมเลยนี่
เราสิเลี้ยงหลานเราให้กินน้ำสำราญกันเลยที
พี่โอมไม่ไม่ออกมา
ไม่ออกมาแล้วนะครับเป็นพระเอก
เดียว
โอ้เป็นพระเอกไม่ออกมา
อ่ะ เราเป็นการเสียเวลาไป
แต่วันนี้
เขาได้ใส่
ผู้จัดการมาซื้อ
ให้นี่ มันก็สุดแบบว่า
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้างสรรค์ศิลปินนางเอกสาวฝ่ายดื้อน้องบอลเพชรบ้านแพงสารต่อเข้ามาซื้อเหรียญที่เห็นดอกครับ
กินอย่างนอก วันนี้จะซิบอะไรเร็วๆ เอาไปใส่แล้วนะ
ฟังลำเพลินแล้วมัน
อุ้ย
อุ้ยไม่จะติดลิขสิทธิ์ไหมไม่ติดเพลงนี้ไม่ติดใช่ไหม
ไม่ ร้านนี้น่าอร่อยกว่านะ
แน่ใจ
แน่ใจ ดูจากการตั้งร้านและของเครื่องปรุง
อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วย
อยากกินอันเนี้ยอัน
ค่อย
ใจเบิกบานมาเด้อ
สิบบาท มันมีชาเขียวเขา
เสด็จ สืบสานตำนาน
เดินไปดูก่อน
ประมาณกัง
เห็นไหม
นำกัน
บรรยากาศลงจากฉากนะครับแม่แม่
ประมาณกัง เชิญมานั่งฟังลำ
มันอยู่แถวนู้นแต่ว่าเขาปิดแล้วแหละ
อุ้ยน่าอร่อย มันกินยังไง น่าอร่อยจัง
กินไม่เป็น
เดี๋ยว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 เงไม่ไม่มีตังค์สด
มาเซ็นกันอยู่ริม
ป่ะพอแล้ว
มันติดแขวบ่
ป่อนแสนกันแน่
โอ้ยเอาออกมาบ่ได้มันติดติดปาก
ไม่ติดไม่ติด
อันนี้มัน
แกะเลย
อยู่ริม
อุ้ยนั่นไม่ได้กินนะ สู อะไรก็ไม่ได้กินอีก
อาจู
ว่าได้
ลำเพลินเตยเสด็จฝากตอนพี่น้องค่ะ
กลัวแล้ว
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจค่ะ สวัสดีพี่เบียร์สวัสดีเพื่อนต้องรักด้วยนะคะ พี่เบียร์เหนื่อยไหมวิ่งวันนี้น่ะ เจ๊ สะพานและนมสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจมาถึงเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนผ่าน
แซ่บอยู่เด้ล่ะ
โลกาจะเปลี่ยนผ่านในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำเป็นทั้งลำเตยลำเพลินลำหมู่อดประยูจะกินบุญบาทที่น้ำนั้นเอ
ลำเพิ่นละหมูอดบ่อยู่ ไปไปเอาไป
อ หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญเมื่อไรจะย้อนขึ้นบ้านมาหมอลำมาแล้วแนวกันมาสู่ลำโมกะเอินลำเพลิน
ว้าว
น่ากินมาก
น้ำลายแตก
กระเทยน้อยก็ปอด
กระเทยสวยกระดังโอ้ได้สักเริ่มเพิ่นเป็นไทยเป็นมาเลยสักเริ่มเพิ่นเป็นไทยแน่หัวใจมาหายตั้งอยู่ในไหมผู้ใดมาลองเราขอฟังฟังลำพันมันสะบันหัวใจฟังลำพันมันสะบันหัวใจเขาเป็นแฟนใหม่เอาไปที่ยาเตอลำลาเสด็จต้องเสียต้องเตยลำลาเสด็จต้องเสียต้องเตยไอ้ต้องเขามาป้อนใจกันเรื่องใจวันนั้นมาป้อนใจกันหน้าเวทีลำเพลินมาป้อนใจกันหน้าเวทีลำเพลินเอาเชิญเชิญเชิญมาเชิญกินเหล้าเข้ามาเอาเชิญเชิญเชิญมาเชิญกินเหล้าเข้ามา ให้เราอิสระได้มวนอุราหน้าเวทีลำเพลินได้มวนอุราหน้าเวทีลำเพลิน
มันจะแสบเลยก็อยาก ได้ชอบของหวาน
โอ้ยมีเข้ามาลำเพลินเป็นเป็นแน่แม่ของคอยตายลำเพลินถึงจะเธอได้มาเจอมาเดินถึงจะเธอได้มาเจอมาเดินที่ก็บอกมันกันมาเจอกันอยู่ริมทางที่มันอยู่ริมทางริมทางอยู่ริมทาง
พอแล้วแค่นี้แหละ เขา การจะไม่ออกมามันเยอะอยู่
มีอย่างมีลิขสิทธิ์ประเภท
บ่มี
ไม่มีเพื่อพวกทางตากแดดไปเมื่อวานไงเมื่อวานไม่มีลิขสิทธิ์เพลงเลยที่ลงไปน่ะ
ย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดี หัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีพี่นี้ก็เป็นผู้ใจ ผู้ชายคนนั้นปันใจจากไปแน่นอน ถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกลได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา
พอดแปดไป อ้า
นี่ไงได้ยังอ่ะ
ตัวเองเป็นคนละชุดใช่ไหม ถูกไหม คนละชุดใช่ไหม
ของผมสอง
อ๋อยังไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางให้ก่อนนะ
แล้วไปค่ะร่วมกันเลยกันเลย
นี่ไงนี่ไงเอาไปเลยเนี่ยไม่ได้ใช้หรอก
ความช้ำความชอบความเกลียดเป็นความห่วงใยเห็นเธอถึงผม
ไม่เป็นยังขึ้นอย่างเนี่ยเราพี่พี่ลองบังบังกล้อง
ต่อไปกันนี่ค่ะ
มานั่งพี่ก็ได้